หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข สิบหก พรรคประชาธิปัตย์สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางลงพื้นที่หาเสียงย่านเยาวราชโดยเริ่มกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดโพแมนซอยนราธิวาสราชนครินทร์ ยี่สิบสี่ จากนั้นจึงเดินทางต่อไปยังศาลเทียนฟ้าด้วยการซ้อนจักรยานยนต์ก่อนปิดท้ายที่วัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยี่ท่ามกลางประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์กล่าวว่ามีแผนผลักดันให้ย่านเยาวราชเป็นไชน่าทาวน์ของอาเซียนซึ่งก็เชื่อว่าจะทำให้กทมมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสนล้านบาทต่อปีจากปัจจุบันที่มีรายได้ สี่แสนล้านบาทต่อปีเพิ่มขึ้นจาก สี่ ปีก่อนหน้านี้ที่มีรายได้ สามแสนล้านบาทต่อปีโดยขณะนี้มีการวางแผนเบื้องต้นแล้วนะคะทั้งการนำสายไฟฟ้าและระบบสาธารณูปโภคลงใต้ดินเพื่อปรับทัศนียภาพและเน้นให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนนักท่องเที่ยวความปลอดภัยด้านอาหารซึ่งจะมีการจัดทำเมนูอาหารภาษาอังกฤษเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วยทั้งนี้ได้ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับผลสำรวจความคิดเห็นโดยระบุว่าวันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลค่ะ
เตรียมที่จะนำสายไฟฟ้าและสาธารณูปโภคลงดินไว้แล้วนะครับ แต่บังเอิญได้เกิดน้ำท่วม แล้วก็การจัดสรรงบประมาณก็มีปัญหานะครับ แต่ว่า ถ้าผมได้กลับไปเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็จะเดินหน้าในในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ในเรื่องของ การปรับปรุงด้านกายภาพเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะต้องมีการปรับปรุงในในทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของการ ดูความปลอดภัยของอาหารที่ ขายอยู่ริมถนนนะครับ หรือในเรื่องของการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยของชาวต่างชาติ แล้วก็อาจจะมีหลายเรื่องซึ่งมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เช่นเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ด้านนายสุหฤทธิ์สยามวาลาผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข สิบเจ็ด นะคะซึ่งก็เป็นผู้สมัครอิสระค่ะลงพื้นที่หาเสียงบริเวณหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ไปจนถึงย่านสยามสแควร์ภายใต้ภารกิจการเดินหนึ่งล้านก้าวเพื่อสัมผัสปัญหาที่แท้จริงแท้จริงของกรุงเทพโดยนายสุธาริศก็เปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่หาเสียงปัญหาที่พบคือเรื่องของทางเดินเท้าที่ไม่ได้รับความสะดวกสบายมีจำนวนถังขยะน้อยส่งผลให้พบขยะถูกทิ้งระหว่างทางเป็นจำนวนมากจำเป็นต้องมีการจัดระเบียบใหม่ซึ่งถือเป็นนโยบายแรกในจำนวน สิบสอง ข้อที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนเพื่อหวังคืนความปลอดภัยบนทางเท้าพร้อมกันนี้ยังเสนอเรื่องการแก้ไขปัญหาจราจรรวมถึงการเพิ่มพื้นที่สำหรับการเดินทางด้วยจักรยานเนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีการดำเนินการในส่วนนี้อย่างจริงจังค่ะ ส่วนผลการสำรวจความคิดเห็นแม้จะมีเพียงสองผู้สมัครจากพรรคการเมืองใหญ่ที่ได้รับความสนใจจากประชาชน นายสุหฤทธิ์ก็ยืนยันว่าพร้อมเดินหน้าหาเสียงตามที่ตั้งใจไว้ด้วยนโยบายควบคู่กับความรู้ ทั้งนี้มองว่ายังมีโอกาสสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ เพราะที่ผ่านมามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ
เวลาพูดอะไรแล้วพยายามพูดให้ติดดินที่สุด ถึงการทำได้จริง ๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าผมจะพูดเพื่ออยากได้พื้นที่สื่อ หรือทำเพื่อให้ได้พื้นที่ข่าว ผมมีวิธี แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ไม่ไม่ทำแบบนั้นนะครับ ก็คงจะไม่เห็นผมไปทำอะไรแปลกๆ เพื่อได้พื้นที่ข่าวพวกนั้น แต่ว่าผมจะเดินของผมแบบนี้ เอาสาระ เวลาหาเสียงบอกวิธีการ ชัดเจนนะครับ คือหาเสียงคู่ความรู้เลยนะครับ อันนั้นจะเป็นจุดที่ผมจะยึด อาจจะหวือหวา น้อยกว่าคนอื่น แต่ผมก็รู้สึกว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ดีกว่า ที่มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ